ด้วยแรงอธิษฐาน คนเราในยามที่รักกันมาก ก็มักพากันไปทำบุญ อธิษฐานขอให้ได้อยู่ร่วมคู่กันไปทุกภพทุกชาติ ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เป็นการอธิษฐานที่มิได้อยู่บนสัมมาทิฏฐิ เป็นการไม่ยอมรับความจริงของความไม่เที่ยง และไม่เป็นไปเพื่อการจางคลายจากความยึดมั่นถือมั่น สมัยก่อน ข้าพเจ้าเคยสงสัยหญิงสาวข้างบ้านคนหนึ่งว่า ทำไมจึงต้องทนให้สามีขี้เหล้าทำร้ายร่างกายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทั้งๆ ที่สาวเจ้าคนนี้ก็เป็นคนหารายได้อยู่เพียงคนเดียว แต่พอได้มาศึกษาธรรมะ จึงทำให้พอสันนิษฐานได้ว่า เหตุปัจจัยส่วนหนึ่งคงมาจากการอธิษฐาน ขอให้ได้มาอยู่ร่วมชีวิตกันก็เป็นได้ ในเรื่องการอธิษฐานทำนองนี้ หลวงปู่ดู่ท่านสั่งห้าม ท่านว่าการเวลาผ่านไป แต่ละคนก็มีการสั่งสม หรือพัฒนาการต่างๆ กันไป เรียกว่าทำไม่เสมอกัน มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง มาทำบุญกับหลวงปู่ เมื่อทำบุญเสร็จแล้ว ก็พากันตั้งจิตอธิษฐานอะไรอยู่ในใจ ขณะนั้น หลวงปู่ก็ทักขึ้นว่า สามีภรรยาไม่ต้องอธิษฐานตามกัน เพราะจะดึงกัน อีกคนไปได้ อีกคนไปไม่ได้ มันจะดึงกัน เรื่องนี้จึงสอนให้ระมัดระวัง ไม่ให้ไปเที่ยวอธิษฐานตามคนรัก หรือใครๆ เพราะวิบากกรรมอันเกิดจากการอธิษฐานที่ไม่กอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ก็อาจกลับกลายเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมในวันข้างหน้าได้ นี่แหละหนาที่ว่า ความรักทำให้คนตาบอด และแทนที่จะเป็นบุพเพสันนิวาส ก็อาจกลับกลายเป็นบุพเพอาละวาส บันทึกคำสอนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ จากหนังสือ ตามรอยธรรม ย้ำรอยครู หน้า 294